ก็สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนนี่คือ YouTube Channel ARAN 36 มีเคล็ดลับดีๆ มานำเสนอเพื่อนๆอีกแล้ว ก็หลังจากในคลิปที่แล้วผมได้นำเสนอ ในเรื่องการบล็อก Facebook และบล็อก Messenger ไป ก็มานึกได้ว่ามันยังมีวิธีการบล็อกทั้งสองกรณีแบบง่ายๆอีก ก็เลยจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ให้หมดเลยแล้วค่อยต่อด้วยการ ยกเลิกการบล็อกทั้งสองกรณี ต่อกันไปเลยนะครับ เรามาเริ่มจากการบล็อก ใน Messenger ก่อนนะครับ ก็เข้าไปใน แอป Messenger ก็หลังจากที่เราเข้ามาในห้อง แชทแล้วนะครับ ก็จะเจอ รายชื่อเพื่อนๆสมมุติผมสมมุติให้ คนนี้แล้วกันไม่มีหน้า แต่ผมขออนุญาตเบลอ รายชื่อเขาไว้นะครับ วิธีการบล็อกง่ายๆใน Messenger ก็คือ ก็เพียงแค่ แตะ ที่ รายชื่อเพื่อนแล้วก็เลื่อนไปทางซ้ายนะครับ ก็จะมี แถบมาให้เราเลือก 3 ขีดเห็นไหมครับ ก็แตะเข้าไป มันก็จะมีข้อความ pop up เด้งขึ้นมา ดูบรรทัดท้ายสุดนะครับ คำว่า บล็อก หน้านี้ วิธีการบล็อกบน Messenger แล้วก็บล็อกบน Facebook ก็ วิธีการลบก็จะเหมือนกับคลิปที่แล้วนะครับ ก็รบกวนให้เพื่อนๆย้อนกลับไปดูวิธีการของ คลิปที่แล้วด้วยครับผม ก็จะข้ามไป ดูการบล็อกผ่าน Facebook โดยตรงอีกสักที่หนึ่งครับผม คราวนี้เรามาพูดถึงวิธีการที่จะเข้าไป บล็อกเพื่อนอีกช่องทางหนึ่งก็คือเข้ามาที่ หน้า Facebook นะครับ แล้วก็ เห็นเครื่องหมาย รูปแว่นนะครับ คลิกเข้าไปค้นหา แล้วก็พิมพ์รายชื่อเพื่อน พอเข้ามาที่ หน้า Facebook เพื่อนแล้ว ให้ดูที่ จุด3จุดด้านข้าง แล้วก็คลิกเข้าไปครับ บรรทัดที่3เห็นไหมครับบล็อก คลิกเข้าไปครับ มันก็จะขึ้นคำแนะนำ ถ้าเราจะบล็อกเลยก็คลิกที่บล็อกนะครับ ต่อมาก็มาดูการยกเลิกการบล็อกบน Facebook ก็ให้เราเข้ามาแอปพลิเคชัน Facebook แล้วก็ไปคลิกที่ขีด3ขีดด้านบนนะครับ หลังจากนั้นให้มา คลิกคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว คลิกเข้าไปครับ ก็อันดับแรกเลยครับ การตั้งค่า คลิกเข้าไปครับ จากนั้นให้ เลื่อนหน้าจอขึ้นไปด้านบน ปึ๊บปึ๊บ ก็จะเจอคำว่าการบล็อก ให้เราคลิกเข้าไปครับ ตรวจสอบคนที่คุณบล็อกไว้ ก็จะมีรายชื่อเพื่อนที่เรา บล็อกเอาไว้นะครับ ต้องการ เลิกบล็อกเพื่อนคนไหนก็ให้คลิก เลิกบล็อกไปนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้สำหรับการ บล็อกบน Messenger และบล็อกบน Facebook รวมทั้งการยกเลิกการบล็อก ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งอันดับแรกเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ